ต่อน,นี้ไป <c oughs> ขอบรรดาท่านพระบิด์สมณีทั้งหลายและญาติโยมบาสกกุมบาสิกาฟังกฎคงกรรมเรื่องนรกกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็จะพูดเรื่องเอเวจีมาหานรกอีกเพราะว่านรกคุ้มอื่นก็หาตัวอย่างยากเหลือเกิน พระว่าตามพระบาลีถ้าไม่มีมาถ้าผมจะทำอะไรนอกเหนือพระบาลีไปก็จะกลายเป็นเทวทัตเพราว่ากลายเป็นคุณอากตัญยูไม่รู้คุณพระอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมก็ไม่อยากจะไปอยู่อเวจีเช่นท่านเช่น,ชนท่านพระเทวทัตกโกกาดิกะเป็นอันว่าจะมีอะไรก็ตามก็ขอยึดพระบาลีไว้ก่อน วันนี้ขอนำเรื่องที่องค์สมเด็จพระจินวรทรงตัดไว้ในพระบาลีก็เรื่องเก่าคือปลาชื่อว่ากัะปิละความจริงเล่าไว้แล้วในที่อื่นแต่ว่าที่นี่เป็นไตรภูมิเราก็ต้องนำมาคุยกันไว้ เพราะว่าจะได้ทราบว่าบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าจะขึ้นสวรรค์สักทุกองหรือว่าจะไปพรหมโลกกันหมดแต่ส่วนใหญ่จริงๆท่านไม่ได้ไปสวรรค์กันไม่ได้ไปพรหมแล้วไม่ได้ไปนิพพานจิตใจของท่านที่ประพฤติเลวนั้นก็ไปเอเวจีมหารกเป็นส่วนใหญ่ <c oughs> นืงมีในความท่านยะทราบได้ตามจริยาของท่านกัปปิละที่เคยฟังกันมาแล้วแต่ว่าน,นี่เรื่องไตรภูมิก็ต้องมาเล่าให้สู่กันฟังความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสเด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารเรื่องนี้ตอนนี้ชัดผมเอาพระบาลรีมาอ่านเลย <c oughs> คราวก่อนล่อกันป้นเปลี่ยนปนเปลี่ยน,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 นไม่รู้ว่าที่ไหนกันแน่ไม่ทราบว่าพระราชาชื่อว่าอะไรคิดว่าพระเจ้าพิมพีสารบ้างหรือว่าคิดว่าพระเจ้าประเสณนธิโกศนบ้าง <c oughs> อยู่ในประเทศตะวันมหาวิหารทรงปรารบปราชื่อว่ากบิละจึงได้ทรงตัดพระธรรมเทศนาว่า มนุษสัตว์ชัช้สะะะะเป็นตน้นความเรื่องนี้โดยย่อมิว่ามีในอดีตการมีท่านผู้เป็นพี่น้องสองคนดีกันเกิดในสมัยที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบริศานสาชันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกศกปรินิาพานแล้ว สองพี่น้องมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาออกอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับบรรดาท่านทั้งหลายที่บทในเวลานี้ <c oughs> แต่ได้ว่าทั้งสองพี่น้องนั้นคนพี่ชื่อว่าโสธนะคนน้องชื่อว่ากัปิละ <c oughs> ส่วนบรรดาชื่อว่านางสาธนี น้องสาวชื่อว่าตาปัน,นาปรากฏว่าเมื่อพี่น้องสองคนบวชแล้วมารดากับน้องสาวก็ตามบวชเป็นพิษุนีด้วยครั้นทั้สองพี่น้องบวชแล้วต่างก็ศึกษาปฏิบัติอยู่ในสำนักของพระอุปชาพอเราในความย่อวันหนึ่งท่านแน้งสองก็ถามรอุปชาว่า ธุระคือกิจที่ต้องพึงทําในพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างท่านรบุพชาก็ชี้แจงให้ทราบว่ากิจในพระพุทธศาสนานี่มีอยู่สองอย่างคือคันธทุระอย่างหนึ่งและมิปัสสุนาธุระอย่างหนึ่ง,ส,ส,ง,ง <c oughs> สำหรับคันธทุระก็ได้กิจได้กิจการงานคือหนึ่งการศึกษาหาความรู้ ในเรื่องของพระศาสนาคือในพระธรรมวินัยแล้วก็ทํากิจการงานเป็นภาระธุระที่กิจในระหว่างของสงฆ์มีอยู่ก็ทําการงานนั้นอย่างนี้เรียกว่าคันธุระ <c oughs> ก็เป็นอาเมียนิสงส์ใหญ่แต่วิธุระอีกอย่างหนึ่งก็คือวิปัสนาธุระ ได้เกินได้แก่การเจริญสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาทั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสให้เป็นสมุทเฉตปรบหารเพื่อความพ้นทุกข์เมื่อท่านโสทนะได้ฟังเทวะชากล่าวอย่างนั้นก็ขอกราบเรียนว่ากระผมเป็นคนมีอายุมากแก่แล้วก็รับ <c oughs> ขอศึกษาในด้านวิปัฒนาธุระพระอุปชาก็ใจดีสอนตั้งแต่ต้นยันอราตผลความจริงก็สอนไม่ยากรู้จักวิธีทางจิตให้สงบสุขจากนิวรณ์ห้าประการตามสมควรแล้วก็พิจารณาอริยสัจต,ตัดคขั้นห้าเป็นสำคัญ ในเมื่อจิตใจไม่มีความอะไรในขันหา้าก็ชื่อว่าเป็นอรหัตผลจบกันสำหรับน้องชายชี่ว่ากปิละคิดว่าตัวยังหนุ่มขอศึกษาในด้านคันธุระเมื่อท่านศึกษามาไม่ช้าทั้งสองคนศึกษาต่างกันท่านโสทนะศึกษาในด้านวิปัสนาธุระก็ไปอยู่ในป่า ไม่ช้าก็ได้สำเร็จอาราหัตผลสำหรับท่านกบิละพิกุน้องชายก็ศึกษาในด้านคันธาธุระคือวิชาการในพุทธศาสนาไม่ช้าก็จบพระไตรปิฎกเป็นอันว่าทั้งสองพี่น้องต่างคนต่างจบคนหนึ่งจบด้วยความบริสุทธิ์แต่ทว่าอีกคนหนึ่ง จบโดยนในฐาน,นะเป็นเสียกระดาษแต่ความจริงเสียกระดาษนี่ก็มีประโยชน์ถ้าจบเสียกระดาษแล้วปฏิบัติให้เกิดมรรคผลอันนี้มีประโยชน์มากแต่ถ้าว่าไม่ใช่อย่างนั้นท่านกบิละเมื่อเรียนจบพระไตรปิฎกแล้วคนทั้งหลายพระทั้งหลายก็สรรเสริญเย็นยอ ว่าท่านเป็นผู้รู้ท่านเป็นผู้มีความฉลาดในการประพฤติในในการในคำสอนคือในค้อพีส์ต่างๆก็มีลูกน้องมากมีลูกศิษย์ลูกหามากต่อมาลาบสการะก็เกิดเมื่อลาบสการะเกิดก็มีการเมาในลาบสการะนี่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าลาบย่อมทำต้องฆ่าคนเลว เื่อลาบสกาละนี่มันฆ่าคนเลวคนเลวเมื่อเกิดลาบเสการะขึ้นมาก็มีความเมาในลาบเป็นแล้วก็เมื่อมีลูกศิษย์ลูกหามากมีคนยกย่องสรรเสริญมากเมื่อเป็นอย่างนั้นรากฏว่าไม่ช้าท่านกปีิละก็เมามันก็ทำในสิ่งที่ไม่สมควร เือที่พระวินัยทรงห้ามเธอก็ทำสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว่าควรอย่าทำเธอก็ไม่ทำคัยคันเรียกว่าคัยคันพระธรรมวินัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรดาพระสงฆ์นั่นหลายที่มีความรู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบเตือนเธอเธอก็ไม่ยอมรับฟังกล <c oughs> ับอ้างแอบ อ้างกล่าวว่าพวกท่านไม่มีความรู้จะมาพูดอะไรท่านเหมือนกับคนที่มีมือเปล่าหาความรู้อะไรไม่ได้เป็นคนโง่คนเง่าประเภทนี้จะมาพูดผมไม่ยอมรับฟังเมื่อพระทั้งหลายทนไม่ไหวก็ไปบอกท่านโสทนะที่อยู่ในป่าท่านโสทนะก็มาตักเตือนน้องชายน้องชายก็ทน,นงตนแบบนั้น รู้ว่าได้รับการสรรเสริญเย็นอยอจากชาวบ้านและบรรดาพระที่ไม่รู้อะไรเป็นลูกน้องมากขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระอาหารหันต์ไม่ฟังคำตักเตือนด้วยแล้วก็แล้วก็ขับไล่บอกว่าหลวงพี่นมนต์ไปป่าเถอะเป็นพระแก่บวดเข้ามาแล้วก็โง่เง่างับงะไม่เคยศึกษาพระปริยัติธรรม ได้แต่ไปนั่งหลับตาอยู่ในป่าไม่มีความรู้อะไรจงออกไปซะจากที่นี้จะมาจะมาสอนผมนะผมรู้ดีกว่าท่านเป็นอันว่าเมื่อท่านโสธนะได้รับความคำปรามาสจากน้องชายอย่างนั้นท่านก็กล่าวว่าคุณความรู้ของคุณนี่มีประโยชน์มาก ถ้าหากว่าจะนำความรู้เข้าไปเป็นเครื่องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเป็นการสืบอายุของพุทธศาสนาแต่ว่าคุณที่ถ้ามีความรู้อย่างนี้ถ้าปฏิบัติเลวสามจะกลายเป็นทำลายพระาศาสนาให้พินาศไปท่านกบวิละฟังพี่ชายก็โกรธใหญ่ขับไล่พี่ชายไม่ยอมรับฟัง ท่านโสทนะก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ควรจะรู้กรรมของคุณในเมื่อวาระนั้นมาถึงท่านก็กลับเข้าป่าแล้วก็ไม่มาตักเตือนเขาจะเตือนเขายัางไงละ่ะคนที่ลงโง่เมามันไม่ได้ลาบเสกการะเมามันไม่ได้คำยันยืนเนี่ยัยสรรเสริญเยินยอแบบนี้เรียกว่าชื่อว่าเป็นคนตาบอดเสียแล้ว ต่อมาภายในไม่ช้าก็ปลายกฎวายุการผ่านไปคนทั้งหลายต่างคนก็ต่างตายท่านโสธนพี่ชายนิพตายแล้วก็ไปสูป่พรณิพานผมว่าตายนะเพราะชาวบ้านเขาว่าต,าย,นะา,า,า,ตายกันท่านมรณภาพไปแล้วท่านก็นสู่พรณิไปสูป่พรณิพานสำหรับท่านกบิละพิขโคก็ดี นางสาธนีผู้เป็นมารดาคนดีซึ่งเป็นพิสุณีเหมือนกันนางตาบัรน,นายคนดีซึ่งเป็นน้องสาวสมัยที่พระท่านหลท่านตักเตือนว่ากล่าวลูกชายและพี่ชายนางพิสุณีทั้งสองก็พากันโกรธด่ดาว่าบรรดาพิสุสงฆ์ท่านหลเหล่านั้นช่วยกันดา่าท่านกบิละก็ดา่าด่าพระอื่น นางสาธนีกตาบรรณาก็ช่วยลูกชายช่วยพี่ชายด่าอานิสงส์แห่งการด่าเพราะการระแวงสงสัยว่าคนอื่นเห็นว่าพระอื่นอิจฉาทศยาตน <c oughs> นี่วิสัยคนเลวเขาเป็นอย่างนั้นวิสัยคนเลวในย่อมสงสัยว่าคนอื่นเขาจะเลวตามเหมือนตน อาศัยที่มีจิตเป็นอกศุศลพระอื่นให้คำตักเตือนแนะนำยับยั้งก็โกรธหาว่าพระทั้งหลายแล้วนั้นอิจฉาดิสยาทั้งนี้ก็เพราะว่าเพราะเห็นว่าพระพี่ชายหรือว่าพระลูกชายมีลาบสการะมากมีคนเคารพนับถือมากจึงพากันอิจฉาดิสยาอย่างนี้จะเรียกว่าเป็นทัศนะของคนเลวคนเราถ้าลงเลวแล้วก็คิดว่าคนอื่นเขจะเลวตามด้วย ช่วยกระพือความเร็วให้มากขึ้นเดิมหน้าของกินเลดเมื่อต่างคนต่างตายก็ลงไปสู่อเวจีมหานรกด้วยกันทั้งสามคนนี่บรรดาท่านทั้งหลายแต่ว่าพระของเราส่วนใหญ่เป็นพระดี <c oughs> แต่ก็อย่าลืมนะจงพากันร,รักษาความดีเหมือเกลือไว้เหมือมนเกลือรักษาความเข็ม ถ้าดีแล้วก็อย่าให้ดีแตกอย่าเมาในลาบอย่าเมาในเสริญอย่าที่จะสงสัยว่าใครเขาจะนินทาเราอย่าสงสัยว่าใครเขาจะแกล้งเราถ้าเราดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเขาว่าเขานินทาเขากล่นแกล้งถ้าถ้ากำลังใจของเราเลวแล้วก็บางทีเขาอาจจนินทาว่ารายดอกไอ้แบบวัวสำหรับว่ะ เขาเรียกว่าแบบวัวส้นหลังว่ะไทยเขาจะคุยกันที่ไหนเขาจะเขาจะคุยอะไรกันก็ตามเขาจะปรารถึทิ้งใครก็ตามก็คิดว่าว่าตัวอยู่เสมอเช่นเดียวกับสองหญิงแล้วท่านกับปิละเมื่อคนพระท่านมาปรารบว่าจงปฏิบัติความดีแต่ท่านก็ไม่ทำอย่างนั้นกลับหาว่าเขาอิจฉาทิสยา ถ้าเห็นว่าตนมีลาบมากมีคนนับถือมากพระหาว่าพระดีดีฉายสยาสิอีกผลอย่างนี้ผมว่าคงไม่มีในสำนักของเราเพราะปฏิบัติสมถะวิปัสสนากันทุกวันถ้ามีอย่างนั้นมันก็เลวเกินไปเพราะมันเป็นมิสัยของสัตว์นรกเพื่อดูตัวอย่างเท่งกบพีระกับนางสาธนีกับนางตาปนา ในที่ผมพูดเนี่ยมาิีดานะเพราะว่าเป็นวิสัยรุ่นสัน์นรกเพราะว่าท่านทั้งหมดนี่ลงนรกด้วยอาการอย่างนั้นหนึ่งติดในลาบสองติดในบริวารสามปากไรสี่ใจเสียแต่จะขึ้นต้นกันจริงๆเพราะว่าใจเสียเวลานั้นวิสัยอรหันยังมีอยู่มีพระอรหัน์อยู่มาก แต่ก็ตนเองไม่สนใจทำแต่เพียงโลกีวิสัยกล่าวคือศึกษาแต่เพียงปริยัติแล้วก็ดัดแปลงระธรรมคำสั่งสอนองงค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าติดในลาบติดในคำสรรเสริญมีอารมณ์อิจฉายุสิยาบังดาพระที่มีความดีขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระหลานกล่าวปรามาตพระร,ระหรัตน ัจัยเช่นนี้นั่นเป็นปัจจัยของเวจีมหานรกบรรดาวิสุทธิสมณีทั้งหลายรับฟังไว้แล้วก็จำไว้ด้วยช่วยตักเตือนบรรดาเพื่อนๆกันถ้าเห็นว่าจะทำม,มีอาการอย่างนั้นปรากฏขึ้นเมื่อตกนรกไปแล้วสิ้นหนึ่งพุทธันดรก็ปรากฏว่าท่านกบิละไว่ไม่ในเวจีทั้งหมด ขึ้นมาเกิดในศาสนาองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาวันหนึ่งบรรดาลูกชาประมงเล่งกันพอหายเหนื่อยก็แหไปทอดเธอก็ติดแหขึ้นมาเกรดเป็นทองบรรดาพ่อแม่ก็ดีใจคิดว่าลูกชายของเรานี่ออกหาปลาครั้งแรกก็ได้ปลาเกล็ดเป็นสีทองแ้ปะปลาสีทองนี่คงจะมีราคามาก ถ้าเราไปให้คนอื่นเขาจะกดราคาควรเจตถวายพระราชาแล้วก็ประเชตวันนี้พระราชาที่นี้ต้องมีนามว่าพระเจ้าพิมิสารเป็นอนุว่าไปถวายพระราชาพระราชาไม่ได้ทราบแล้วที่นด้ากก็สงสัยว่าปลาตัวนี้สวยจริงๆแต่อ้าปากไม่ได้ปากเหม่งครุง่งมือนอุจาระตลบอบอวนไปหมด ยิงคิดว่าคนอื่นคขไม่รู้นอกจากองค์สมเด็จพระบรมสุคตจยิงได้นำปลาตัวนี้ชี้กบิลละไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่พระเชตวันมหาวิหารแล้วกราบทูลถามองค์สมเด็จพระพยิตม,มาว่าพันตรีพระกวาขา้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาผู้เจริญพระพุทธเจ้ขาข้า พราะเหตุใดปราณนียังมีสีเหมือนทองคําแล้วว่าพราะเหตุไรจะมีกลิ่นปากเหม็นฟุ้งออกตลบแบบนี้ใม่เวลาอาปากองสมเด็จพระภู้มีพระพาาเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีตาการัดว่ามามหาราชาขอถวายพระพรระมหาบาพิตรพระราชสมภารปราณนีชื่อว่ากะิละพิโค เป็นผู้สูตรคือทรงพระธรรมวินัยมีบริวารมากในธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรมีนามว่าพระพุทธกสกผูกความทะยานอยากในลาบครอบงำดาบริพาทพิสุผู้ไม่ถือคำของตนที่เรียกว่ามีความ อยากทะเยอะทะยานในลาบเสการะอยากได้ลาบมากแล้วก็ด่าปริาพาตบรรดาพิสุที่ไม่เชื่อความฟังตนที่ว่าตน,นเป็นคนรู้ตน,นเป็นคนพิเศษ <c oughs> ไม่มีใครดีเท่าตนแต่พูดอะไรตนจะต้องเชื่อทำลายพระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกสศ <c oughs> ให้เสื่อมทรามลง นี่จำให้ดีในเวลาท่านทั้งหลายนะอย่าเมาในลาบเสกการะแล้วก็อย่าท่านงตนว่าเป็นผู้วิเศษเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษจงตัดความเมาในลาบตัดความเมาในยศตัดความเมาในคำบันเสิรินตัดความเมาในกามสุข อันนี้มันปรากฏชัดเราสังเกตกันได้ง่ายดูใจของเราดูจริยาของเราถ้าเราทำอะไรขึ้นมาและถ้าเป็นที่ไม่ถ้ามันไม่ถูกไม่ต้องทำตามจริยาในพระศาสนาใครเขาตักเตือนก็ต้องเชื่อฟังยับยั้งในการกระทำของตนมีเชนั้นผลก็คือจะได้อย่างท่านกบิลาภิโก แล้วองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสตอไปว่าเขาก็ไปเกิดในเวทีมหานรกติกรรมนั้นบัดนี้เกิดเป็นปลาด้วยเสียแทงผลของกรรมก็ราลว่าเธอบอกพระพุทธวจนะกล่าวคำสรรเสริญพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าสิ่งการนานนี่ที่มียิงได้อัตภาพมีสีเกล็ดของตัวนเหมือนทองคำ มีผลที่การสอนทำด้วยเจตนาดีในวาระแรกเป็นผลให้เธอมีเกล็ดเป็นทองคำสวยนี่คนบอกทำนะจะมีรูปร่างสวยในชาติหน้าแต่เพราะความระยยำที่ทำลายพระพุทธศาสนาคือเมาในลาบเมาในคำเดินเสริญเมาในบริวาร มีจิตอิจฉาือสิยาบรรดาพระสมทันหลายที่เข้ามาตักเตือนดาว่าทานทังหลายเหล่านั้นจึงมีปากเหม็นกลิ่นเหม็นเมือน,นอุจจาระพระองค์สมเด็จพระมหาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงมีพระพุทธดีกาตัดต่อไปว่าพระมหาบาพิษอาตมาจะให้ปรานีโพษเจอาไหม ราชาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าต้องการพระพุทธเจ้าคาลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่ากะปิละดูก่อนปลาเจ้าชื่อว่ากะปิละใช่ไหมราก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าใช่พระพุทธเจ้าคาสมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสถามว่าเจ้ามาจากไหน รายก็ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้ามาจากเอเวจีมหานรกพระเจ้าค่ะพระศาสดาจึงถามว่าพระโสดนะพี่ชายของเจ้าไปไหนรายก็ตอบว่าพระโสดนะมีชายไปบรินิพัน์แล้วพระเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมาศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดถามต่อไปว่ากนางสาธนีมันดาของเจ้าเวลานี้ไปไหน ปลาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้อยู่ในเวจีมหานารกพาาระพุทธเจ้าค่ะพระศาสดาทรงตรัสถามว่านางตาปัรนาน,น้องสาวของเจ้าไปไหนปลาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเกิดอยู่ในเวจีมหานารกพาาระเจ้าค่ะพระศาสดาทรงตรัสถามว่าบัดนี้เจ้าจะไปไหน ราชีกะบีระก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันตีพระกว,วาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพู้เดียวค้าถ้าพระพุทธเจ้าตายจากที่ปลาไปความเป็นปลาแล้วก็จะต้องลงกลับลงไปสู่วเวชีมหาน,นุกดังเดิมเมื่อกล่าวดังนั้นแล้วอาศัยความร้อนใจครอบงำในจิตคิดว่าเราไม่น่าจะเลวอย่างนี้ อาศัยความกลุ้มใจเอาจริงเอาศเสียฟาดเหลือทำการละตายแล้วในทันทีทันทีทันใดเมื่อตายแล้วก็กลับไปเกิดในนรกใหม่มหาชนนั้นหลายได้ฟังก็สะดใจอย่างยิ่งนี่แหละบรรดาท่านพิสุทธิสมณนนรทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมารับฟังเรื่องราวข้อเวจีมหานรกก็จึงจำไว้ด้วยช่วยกันจำ หากว่าท่านมีลูกท่านมีหลานที่เขาตั้งใจจะบวชในพระพุทธศาสนาก็ขอยเขาบวชได้ศรัทธาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เห็นว่าใจของเขาถ้าจะไม่ดีจริงๆแล้วก็ย้ายเขาบวชในพระพุทธศาสนาเลยเป็นภัยใหญ่เพราะว่าการบวชนี้ถ้ากําลังใจเสียแล้วก็โทษมันหนัก ชาวบ้านค้นด่ากันตั้งร้อยครั้งครั้งพันครั้งเขาไม่ตกอเวจีมหานรกแต่พระด่าพระเน่ลงอเวจีมหานรกพระอิจชาฤษียาพระพระมัมเนเมาในลาบเสการะคือลโลกมากอยากได้ทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมความจริงเขาให้แต่ก็ให้โดยชอบธรรแล้วสอนธรรมเขา เมื่อก็ให้แล้วมาโดยชอบทำแต่ว่าจิตใจของท่านเกิดกำเริบไม่ชอบทำเห็นว่าลาบสก,การะมากยิ่งท่านนงตนว่าตนเป็นผู้วิเศษแล้วกลับดัดแปลงคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระบรม,มโลกเกชไม่ดัดแปลงก็ไม่ได้รู้ว่าเดียพระทั้งหลายทัานหาว่าลบมากแต่เขารู้ว่าโลบมันก็อยาเสียคนก็จําเป็นท,ที่ต้องดัดแปลงคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล นี่เป็นอันว่าหนึ่งความโลภเป็นปัจจัยให้ท่านกปิละลงอเวจีแล้วมาเกิดเป็นปลาปากเหม็นแล้วกลับลงอเวจีใหม่รายการที่สองความเมาในศักดิ์ศรีรายการที่สามความอิจฉาด้วยยาที่จิตมีดาบรรดาพระทั้งหลายที่ตักเตือนด้วยดีเป็นอันว่าท่านผู้นี้ต้องลงอเวจีเป็นวาระที่สองอรบรรดาท่านทั้งหลาย เรื่องนี้ก็กล่าวย้ำกันเพระในวินัยมีแล้วแต่ว่านี่มันเรื่องของไตรภูมิจำเป็นต้องมาเล่าใหม่เข้าใจว่าที่พูดไว้นวินัยบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้จึงขอมาซ้ําใหม่เพื่อความเข้าใจของท่านและขอทุกท่านจงเป็นผู้รักษาพราะธรรมวินัยหมไว้ถ้าจิตใจของท่านยังห่าง บารมีสิบยังห่างจรณะสิบห้านี่ความจริงผมว่ามีอยู่นะที่ห่างจรณะสิบห้ายังมั่วตัวอยู่ในความโลภโมโทสันถ้าใจของท่านเป็นอย่างนั้นแล้วก็พยายามระง,งับใจเขาไว้ยังไงยังไงอดทนเขาไว้ถ้าทนไม่ไหวก็สิกออกไปให้จากเขตพระพุทธศาสนาถึงแม้ว่าในภาษาก็ไม่เป็นายสิกได้ นี่ฉะนั้นแล้วก็จิตใจของท่านเมื่อมันไม่ดีเวลาตายไปก็ดูตัวอย่างท่านกบปิละกนังสาธนีกตาปนาเป็นต้นอรบันดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลเวลานี้การเวลาที่จะคุยกันก็หมดแล้วเรื่องข้อเวจีมหานรกวันหลังฟังใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแต่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี เมื่อฟังเสียงทําจบแล้วอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ